อ๋อ สวัสดีครับชาว <laughs> เพื่อนๆจำเกมนี้ได้ไหมครับ .A เนาะหรือ Dota ที่หลายคนเรียกกัน .A อสูรมันชื่อเกมอะไรกันเนี่ย มันเป็นคลิปเกมเก่านะครับ ที่ผมเคยทำไว้นะ หลายปีมาแล้ว ตอนนั้นมีหลายคนเล่น .A กันก็ฮาเฮปานิโกะนะ <laughs> ปัจจุบันนะมี เกมที่แนวคล้ายๆกันนะ วางแผนฮีโร่อย่างKingdom Quest เนาะ ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ เห็นมันน่าสนุกดีอะมีหลายโหมดให้น่าเล่นนะครับ ก็ ดูแนวรวมๆแล้วมันคล้ายๆ .A ที่ผมเคยเล่นเนาะ เมื่อหลายปีก่อน .A เป็นต้นแบบของ MOBA เกมดัง เป็นแบบของแนว MOBA เกมตีป้อมนะ แต่ Kingdom Hearts ที่ผมจะมา แนะนำนี่ ไม่ได้ตีป้อมครับ เป็นการผ่านด่านนะ เงินการวางแผนการรบ โอเค นี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Kingdom Quest นะครับ มากันแล้ว ทำไมผมถึงแนะนำให้เล่นเกมนี้นะ ในการส่งปีท้าย <laughs> ผมลองเล่นดูแล้วมันรู้สึกมันนะ รู้สึกสนุกสนานฮาเฮดี มันเป็นแนวการเกมแนววางแผนครับ จุดเด่นเลยนะ จุดเด่นมันน่าจะเป็นเรื่องการวางทัพนะครับ อย่างมีการแพ้ธาตุเนาะ เพื่อนเห็นว่ามุมบนนะครับ มีธาตุต่างๆอยู่ จะเป็นธาตุไฟ ธาตุไม้ ธาตุหินนะครับ แล้วก็ธาตุน้ำ แล้วก็ความมืดกับแสงสว่างเนาะ เขาจะมีโน้ตมาให้ดูเลยว่าทีมเรามีธาตุอะไรนะ อย่างทีมเรามีธาตุแสงสว่างอยู่นะครับ แล้วก็มีธาตุไม้ แล้วก็ธาตุน้ำเนาะ ฝั่งศัตรูฝั่งตรงข้ามเขาจะมีธาตุ dark นะครับ แล้วก็มีธาตุไฟ ก็จะมีธาตุร็อก ก็คือธาตุหินนะ ซึ่งการแพ้ทางเราชนะทางเขาอยู่ 4 นะครับ เราได้ เอฟเฟกต์ Attack บวก 10 แล้วก็ HP บวก 10 แต่เขา ศัตรูเขาอะ ชนะทางเราอยู่ 5 นะครับ มันจะบวกเขาของเขาจะบวก เอฟเฟกต์ Attack 15% HP 15% เนาะ ฉะนั้นเกมนี้จึงเป็นเรื่องของการแพ้ธาตุด้วย ซึ่งมันน่าเล่นไง เพราะฮีโร่มันไม่ตายตัวว่าตัวนี้มันเก่งสุดไม่มีนะครับ มีการแพ้ธาตุ อย่างเราแพ้อยู่4ธาตุเนี่ย ถ้าสมมุติเราเอาธาตุตัวนี้ลงไป ก็ยังแพ้อยู่4 <laughs> หรือมันเป็นธาตุเดียวกันธาตุเดียวกันวะ <laughs> อ๋อ มันเป็น อ๋อ นี่ตัวนี้เป็นธาตุหินครับ เป็นธาตุหิน อันนี้เป็นธาตุน้ำ ก็ยังแพ้อยู่4นะครับ เอาผมลองเอาธาตุไม้ลงไปมั่ง ก็ยังแพ้อยู่4นะ ธาตุดิน แพ้อยู่4ครับ ธาตุดินลงไปแพ้อยู่4มีธาตุอะไรมีมั้งเนี่ย ไม่มีธาตุนะครับ <laughs> ฉะนั้นธาตุที่เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการสู้ของทีม อย่างเราเอาธาตุความมืดลงนะครับ ธาตุความมืด ธาตุความมืดลงไป มันก็ยังแพ้อยู่4เนาะ <laughs> ฉะนั้นเกมนี้จึงเป็นการแพ้ธาตุนะครับ แต่ตัวก็มี skill ของมันนะ อย่างโซเออร์นี่ก็จะเห็นว่าเขายิงเป็นแนวตรงนะครับ เขายิงเป็นแนวตรง นะแต่ตัวก็มีการฉะนั้น การวางจุดกลยุทธ์ต่างๆเนาะว่าเราจะวางขุนพลไว้ตรงไหน ควรจะให้เขาเป็น leader ให้เขาเป็นหัวหน้าไหม ถ้าให้เขาเป็นหัวหน้าจุดเด่นเลยก็น่าจะเป็นเรื่องการออก skill ครับ เขาจะได้ ค่า ulti เต็ม ในการเริ่มต้นเลยเนาะ มันทำให้เราสร้าง damage ได้ไว แต่ว่ามันเป็น การ combo skill เนาะ ก็เหมือนใน DotA ครับว่าการปะทะแต่ละครั้งเนาะที่เราปะทะกันเป็นหมู่ๆมันจะมีการซ้อน combo การซ้อน skill อะไรพวกนี้นะ ฉะนั้นเราต้องจัดเรียงให้ดีครับว่าจะให้ตัวไหนออกก่อน ให้ตัวไหนออกหลัง ศัตรูสวน skill นี้มา เราจะเอา skill อะไรสวนไปเนาะ เพื่อให้ทีมเราแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ต้องดูเรื่องธาตุด้วย ต้องดูเรื่องธาตุด้วย ว่า ว่าเราแพ้ทางเขาเยอะขนาดไหน สมควรจะเอาตัวไหนลงนะ ตัวไหนที่มันไม่แพ้ธาตุกัน เนี่ย อย่างเราแพ้อยู่4ธาตุเนี่ย เราก็ได้เอฟเฟกต์แค่ Attack บวก10นะ HP บวก10แต่เขา ชนะเราเนี่ย เห็นไหม5ธาตุน่ะเขาได้ Attack บวก 15% แล้วก็ HP บวก 15% นะครับ อันนี้จึงต้องเป็นเรื่องของการดูธาตุเนาะ แล้วก็ดูทีมที่จะลงไป แล้วก็ดู skill ของแต่ละตัวครับว่า มีความสามารถขนาดไหนนะ สมควรจะให้ใครเป็นหัวหน้าเป็น leader ในการออก skill เนาะ เพราะบางทีถ้าออก skill ผิด เราก็อาจจะแพ้ได้นะครับ จุดเด่นของมันในการน่าเล่นเนาะ <laughs> อย่างผมให้ ตัวนี้ ให้โรเลสเป็นหัวหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเขาออกอันดับ1ใช่ไหมครับเขาออก skill อันดับ1แล้วเขาออกเป็นแนวตรง ซึ่ง ถ้าเรายืนแนว2เขาจะออกแนว2นะครับ ถ้าเรายืนแนว3เขาจะออก เป็นตัวที่5นะ แต่ออกแนวตรงด้านล่าง ฉะนั้นเราต้องวางตำแหน่งเขาให้ถูกครับว่าเราจะให้เขาออกตัวไหน แล้ว skill แต่ละตัว ให้ใครเป็นหัวหน้านี่มันยังไงอ่ะ มันวัดได้เลยนะในหนึ่งเกม เนี่ยผมให้โรเลสออก skill เป็น leader นะครับ ulti เขาเต็มอยู่ไหมเขาก็ออก เนี่ยเมื่อฟันนะครับจะเห็นว่า ค่าพลังที่หลอด ulti ค่า lead ที่หลอด ulti เต็มอ่ะจะเพิ่ม โอ้ยตาย แต่ตัวจะมี skill จุดเด่นเนี่ย ulti ของตัว2เต็มแล้วเห็นครับ พอถึงรอบเขาเขาจะเปิด ulti ขึ้นมา นี่ Earth Spike ป้างป้างป้างนี่เป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ เป็นความสามารถของแต่ละตัวที่ น่าเล่นนะน่าใช้นะครับ อันนี้ก็ฮิวนะRecovery ซึ่งเกมนี้ ถ้าจะให้ผมทำข้อมูลมันน่าจะไปได้ไกล <laughs> มันน่าเล่นนะผมว่าเดี๋ยวผมมาทำข้อมูลเกมนี้มั่งดีกว่า ฮาฮีปาจิงโกะ เพราะว่าการต่อสู้นะครับมันน่าจะสู้ได้หลายแนวอ่ะ อันนี้ก็เป็นการเปิดโล่นะครับ เขาจะสอนการเปิด แล้วก็เขาจะสอนการอัพต่างๆนะครับ แล้วก็ การหาไอเทมมาจากไหน เขาสอนหมดนะครับ มีการอัพเลเวลเนาะ การอัพเลเวล จากการที่ผมมองมาที่ผมเล่นมานะ การอัพเลเวลสมควรจะอัพตัวไหน สมควรจะอัพ3ตัวหน้านะครับ 3ตัวหน้าที่ยืนอยู่ สมมุติเราต่อสู้เนี่ย สมควรจะอัพ3ตัวหน้านะครับ 1 2 แถวหน้าเนี่ย สมควรอัพให้เต็มก่อนนะ การอัพเลเวลมันสมควรอัพให้เต็มก่อน แล้วแถว2เราก็ต้องดูครับว่าเรามี ฮีโร่ตัวไหนเนาะ จะเอามา support ได้มากเยอะขนาดไหน การวาง การใช้หัวหน้าเนี่ย ใช้ leader เนี่ย เราต้องมองด้วยว่า ถ้าเราใช้ตัวนี้ มันจะให้ความสามารถ ulti อะไรกับทีมเรานะครับ แต่ อันเนี้ยผมชนะธาตุเขาอยู่4นะครับ ก็คือผมอัดเขา 10% แต่เขา แพ้ธาตุอยู่ เขาก็ attack ผมแค่ 5% แค่ 5% เนาะ เลือดเขาบวก 5% อันนี้เราก็ได้แนวนะ แต่ การวางแนวเราก็สมควรจะเปลี่ยนแนวนะ แม้เรา จะเอาลงข้างล่าง เราจะออกเป็นตัวที่2จริงครับ แต่ว่าทีมเขาออกที่อันดับ3 อันดับ4เนาะ เราต้องมองจุดนี้ด้วยนะ ทีมเขาออกอันดับ3 อันดับ4 กว่าที่เขาจะออกตัว เราก็ใส่ skill เข้าไปก่อนแล้วเนาะ เอาไปลอง เนี่ย การที่ออกตัวก่อน โอ้โห ไอตัวนี้ตัวหอกนี่ครับ มันชื่ออะไรนะใน .A ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วอ่ะ มันนานมาก <laughs> แต่มันเป็นตัวที่ผมชอบเล่นเหมือนกันนะ เพราะมันฟาดเวลามันใกล้จะตายแล้วมันฟาดเลือดใส่ศัตรู แล้วเป็นการเผา HP นะครับ ถ้าผมจำ แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ ขอโทษจริง ไม่ได้เล่นนานนะ .A <laughs> มันชื่อ Berserker อะไรเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ มันชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้จริงครับ <laughs> จำชื่อมันไม่ได้ แต่จำ skill มันได้ติดตาย เป็นการฟาดเลือดนะครับ ก็ มันครับ ผมยอมรับว่า เป็นการจัด skill ที่ใช้ได้ แล้วมันมี กิจกรรมอย่างอื่นไหม ก็มีนะครับ มีการลงดัน อันนี้ก็ การหาเศษเนาะ การหาเศษของฮีโร่ต่างๆเนาะ มีนะครับ ว่าเราจะหาเศษของตัวไหนมา นี่ไง อย่างไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราต้องการหาเศษมันเนี่ย เนี่ย อ๋อ มันชื่ออะไร แฮสโซโล แฮสโซซอนนะ เอ้ย ในนั้นมันชื่ออะไรวะ มันชื่อนี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ <laughs> จำไม่ได้ครับ .A ไม่ได้เล่นนานมาก แต่ก็คิดถึงมันนะครับ .A แต่ skill มันคล้ายๆกันเลยอ่ะ เมื่อมันใกล้ตายแล้วมันมี skill รีเลือด แล้วยิ่ง HP มันต่ำ มันยิ่ง ASPD สูงครับ แล้วมันก็ฟาดเลือด โจมตีมันธาตุเลือดไป นี่ก็เป็นการหาบอสเนาะ โอ้ น่าเล่นไหมอ่ะ <laughs> สะสมนะ ฮีโร่ของ .A นะ แล้วก็มีโหมดอะไรเนี่ย มันยังไม่เปิดนะครับ มีหลายโหมดที่ยังไม่เปิดเลย เพื่อนๆก็มาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวคงต้องหากิลอยู่ก่อน เดี๋ยวมีข้อมูลอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ ก็ขอไปเที่ยวก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำข้อมูลให้นะครับว่าฮีโร่ตัวไหนสมควรจะเล่นเนาะ ฮีโร่ตัวไหน มีความสามารถอะไรนะ แต่รู้สึกว่ามันมีหลายโหมดมากเนี่ย unlock เปิดการโจมตีประสาทนะครับ เลเวล 70 อันนี้ใช้ โอ้โห ใช้ไอ้เรือเหาะได้ อะไรอะ ไปผจญภัยในดินแดนต่างๆอ่ะ ก็มีหลายโหมดนะครับ โอเค ถ้า ยังไง มันน่าเล่นนะแค่นี้ <laughs> ผมต้องหาเวลามาเล่นครับ แต่ตอนนี้ขอไปทำภารกิจนะก่อนนะ เดี๋ยวจะมาทำข้อมูลให้กันว่า ที่น้องขอมาว่า พี่มาทำข้อมูลให้หน่อยอะ แต่เกมนี้มีแต่ภาคภาษาอังกฤษเนาะ มีการวางแนว การแท็กติก ที่น่าเล่นอ่ะ แล้วน้องบอกว่าทำไมมันเกลือครับ เดี๋ยวพี่ลองให้ดูว่ามันเกลือจริงไหม น้องบอกว่าเป็นที่โมแนไม่ค่อยออก อายจริง <laughs> โอ้โห อาหมด โอเคครับเกลือจริงๆเกมนี้ <laughs> แต่ขุนพลอาก็อาจจะมีความสามารถที่ดีก็ได้นะครับสำหรับในทีมเนาะอย่าไปดูถูกมัน <laughs> แต่เกลือจริงๆนะว่าได้ขุนพลอาหมดเลย แต่ขุนพลอาเขาก็อาจมีความสามารถ skill ในทีมที่ดีก็ได้เนาะเรายังไม่ได้ค้นหาเราไปว่าเขาไม่ดีไม่ได้หรอก <laughs> โอเคยังไงวันนี้ผม ขอไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาอาจจะมาทำข้อมูลขุนพล ขุนศึกขุนพลขุนศึกวะ <laughs> อาจจะมาทำข้อมูลนะครับฮีโร่แต่ละตัวนะเพราะว่ามีความสามารถกับทีมยังไงเนาะ เราก็เริ่มเล่นเนาะผมก็เริ่มเล่นเนาะ เดี๋ยวจะหาข้อมูลให้กันครับสำหรับน้องๆที่อยากได้ข้อมูลเกมนี้ แต่มันไม่มีภาษาไทยนะครับตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ก็ถือว่าเป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวเนาะ โอเคยังไงวันนี้ผมบอยสโต้ขอตัวไปก่อนครับ เดี๋ยวทำข้อมูลให้กัน สวัสดีครับ